สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 596 ค่ะ ประจำเย็นวันจันทร์ที่ 20 เดือนตุลาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 200 บาททุกรายการเลยจ้ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหน พี่ๆสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ขา1วันน้องมา2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่1ของเย็นค่ะ <laughs> โทษทีค่ะพี่ขาของเย็นวันจันทร์นะคะ เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ เก่าสวยจ้ะเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา รายการที่1จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2หลวงพ่อทบจ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะปี19จ้ะ เหรียญสภาพเก่านะคะ มีเลี่ยมขอบข้างด้วยนะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่3จ้ะ รายการที่3หลวงพ่อคูณลงยาจ้ะ หลวงพ่อคูณลงยารุ่นเสาห้านะคะ คูณพันล้านจ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขารายการที่3จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ รายการที่4จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5หลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รุ่น1จ้ะ เทวดาเล่นดินค่ะพี่ขาหลวงปู่สวงรายการที่5นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6จ้ะ รายการที่6เป็นระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปี16จ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลา เจ้าแม่สุชาดานะคะ เหรียญสีมงคลจ้ะปี16นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะพี่ขารายการที่7เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์สามเกลอค่ะพี่ขา หลวงพ่อเงินพิมพ์สามเกลอนะคะ รายการที่7จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นพระ25ศตวรรษค่ะพี่ๆขา พระ25ศตวรรษเป็นเนื้อดินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระ25ศตวรรษรายการที่8จ้ะต่อไปเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9เหรียญพระธาตุพนมจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชพิธีสมโภช พระบรมสารีริกธาตุนะคะปี18จ้ะ พระธาตุพนมรายการที่9นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่10จ้ะ รายการที่10เป็นพระขุนแผนหลวงพ่อเต๋จ้ะ พระขุนแผนหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะคะเป็นเนื้อดินค่ะพี่ๆขา พระขุนแผนหลวงพ่อเต๋รายการที่10นะคะ จ้ะ200 บาทค่ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ขา พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรจ้ะปี19ค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อแก้ววัดระหารไร่นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วจ้ะ รายการที่11นะคะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12หลวงพ่อโตค่ะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ รายการที่12จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นพระงบน้ำอ้อยค่ะพี่ๆขา พระงบน้ำอ้อยนะคะรายการที่13จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ใบเสมานะคะ ชินราชพิมพ์ใบเสมาจ้ะ เป็นเนื้อชินค่ะพี่ขา รายการที่14นะคะต่อไปเป็นรายการที่15จ้ะ15เป็นแหวนหลวงปู่โต๊ะ แหวนเนื้อทองเหลืองลงยาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะรายการที่15ค่ะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แหวนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16หลวงพ่อแก้ววัดหัวนาจ้ะ รุ่น1ค่ะพี่ขาปี07ค่ะ รายการที่ 16 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นพระขุนแผนจากนารายณ์ค่ะ ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ พระขุนแผนจากนารายณ์ค่ะ หลวงพ่อโบ้ยนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 18 เป็นพระผงพุทธกวักนะคะ รายการที่ 18 จ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา พระผงพุทธกวักจ้ะ รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 จ้ะ 19 เป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการที่ 19 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระกิ่งปวเรศนะคะ พระกริ่งปวเรศค่ะ รายการที่ 20 ค่ะพี่ๆขา200 บาทจ้ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ ถ้ารับ 2 รายการ 300 บาทจ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขา วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหน พี่ๆสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ